ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ซูเปอร์แฟรงค์ อาฮาจะเป็นยังไงถ้าเราแบ่งออกเป็นสองฝ่ายฝ่ายหนึ่งจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้บนอาคารที่สูงชัน ส่วนอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องทำทุกวิถีทางให้ตึกถล่มให้ได้ เฮ้ยหมาอยากเป็นฝ่ายทำลายล้างหมาจะทำลายตึกให้สิ้นซากรับรองพี่ร็อคไม่รู้จะไปซ่อนที่ไหนแน่นอนนะไปดูกันดีกว่าว่ามันจะฮาเฮขนาดไหน Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยเรามายืนอยู่บนอะไรวะเนี่ย husky มัน
เราอยู่บนเจงก้ายักษ์นี่ไงพี่เราจะต้องเอาชีวิตรอดอยู่ให้รอดให้ได้บนนี่ไง
เอาชีวิตรอดจากใครอ่ะ
จากเพื่อนที่เขาจะคอยโยนสิ่งต่างๆมาใส่เรา
โอ้ได้กับเจนก้าจะหลุดแล้ว husky เขาโยนอะไรบ้าว้าวเขาโยนรถบัส บนนี้มันจะปลอดภัยแน่ มาเงาะ มาดีแบบก็
ลูกพี่หมาลงรูก่อนแล้วกัน
ฮัสกี้
no no way ลูกพี่เราเกมเร็วเกินไปอะปอ เฮ้ยมันเป็นแค่ตัวอย่างให้ FC ดูเท่านั้นแหละว่ามันเล่นแบบนี้
เออจริงๆแล้วเรายังไม่เอาจริงใช่ไหม
ใช่แล้วยังไม่เอาจริงเลยทุกคน เกมนี้มันจะมีสองฝ่ายเกมที่เป็น player ก็คือผู้คนที่จะต้องเอาชีวิตรอดกับคนที่เป็นคนโยนพี่คนโยนมีหน้าที่โยนทุกอย่างมาทำให้ตึกถล่มและทำให้ player ตุ้ยเย่
ฉันอยากเป็นคนโยนบ้างอะว้าวดูตึกดิ husky เป็น lighthouse ว่ะ
ว้าวมาเป็น player อีกแล้ว
ฉันก็เป็น player เสียงอะไร
ใช่
เสียงแตรรถมาจากไหน
นี่เลยหมาอยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยปลอดภัย
husky รอพี่ด้วยพี่ลงไปด้วย
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บ
husky มันลงมาจากที่สูงก็ตัวเย่แล้ววะ
หมามีปัญหานิดหน่อยหมาติดอยู่ในซอกออกไม่ได้แล้วลูกไม่ตัวแย่ไปแล้วเหรอ
ไม่ได้ฟังที่ฉันพูดเลยยังไงบอกว่าตกมาจากที่สูงมันก็ตัวเย่เนี่ย
โถพี่ร็อคที่น่าสงสาร
ระวังนะ <laughs> รถเฉียวหัวแกไปนิดเดียว
นี่เลยหมาจะหลบอยู่ตรงนี้
โอ้ยดูดี husky ตรงนั้นดูดีดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ละ
งั้นเราฟังดิ พี่ร็อคพี่ชายหัวโป้งเด่งคนนี้เขาพยายามมาถามว่าหมาเป็นตัวจริงหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นเราต้องตอบว่า
ตัวปลอมอ่ะเฮ้ยตรงเนี้ยดูแขวแก้วไม่มีอะไรมาปะทะหน้า husky แน่นอน
จะดีเหรอ husky มันเหลืออีกไม่กี่ชิ้นหนึ่งนะก่อนที่มันจะถล่มอ่ะ ว้าว
เฮ้ยจุ๊บ husky จุกหลบแบบหล่อเทมาอย่างอยู่
ว้าว husky ผิวไหวดุจสายกระลม
เฮ้ยจะ
รอดได้ไงวะรอดได้ไงวะ
แดดเบ
<laughs>
ทุกคนไม่ต้องตกใจนะเกมมันมีเสียงที่เหมือนเสียงโทรศัพท์อะตอนแรก husky ก็ตกใจเหมือนกันมันเป็นเสียงในเกม
ว้าวเรียบร้อย husky
ลูกก็ไม่มาอยากเป็นคนโยนบ้าง
ดูเยี่ยมหมดเลยโอกาสที่จะเป็นคนโยนมีแค่ 7%
มาก็มี 7% ว้าวอันนี้เป็น double แปลว่ามี2คนเหรอพี่เหรอ
ว้าวมี2คนแต่ฉันก็ไม่ได้เป็นอยู่ดีเกลือเกลือ
มาก็ไม่ได้เป็น
อุ้ยโอ้ยด่านนี้มีลิฟต์ด้วย husky หล่อเท่ โอ้ยมี
มาอยากขึ้นลิฟต์อ่ะ ว้าวนี่เลยมาขึ้นลิฟต์ ว้าวในลิฟต์มีเพลงด้วยจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่า
ลิฟต์ไหนวะแกขึ้นว้า ฉันอยู่บนลิฟต์ที่แกขึ้นนะดี husky
ดีอะพี่เหรอ
ลิฟต์เปิดเพลงด้วยอ่ะอ๋อติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยครับลิฟต์พลังงานหมดเอ้ยเฮ้ย
อ่ะลูกไม่ตกลิฟต์ไปแล้ว
ยังเกือบหลับแต่กลับมาได้
ว้าวตู้คอนเทนเนอร์เฉียวตูด husky
Oh my God.
โอ้โห
ว้าวหมายังอยู่ แดแดดีแดแด
จะแดแดทำไมล่ะ husky ลงมาเป็นกำลังใจกันหน่อย
เอาลูกไปอยู่ชั้นข้างล่างเหรอ
ใช่หลบอยู่หลังเสาลิฟต์เนี่ย
หมาไม่รู้จะลงไงไม่มีบันสไดเอาเบลเนี่ยลงมาแล้วดีอะพี่แล้ว
ฉันรู้สึกไปเองแบบว่าเหมือนเขาเพ่งเล็งเราสองคนไงไม่รู้ว่ะ
งั้นเรานั่งเนียนอยู่ในลิฟต์ไหมพี่เหรอ
ดี husky เอ้ยดูปลอดภัยว่ะ husky
ลูกพี่เย็นนี้กินข้าวกับอะไรดี
น้ำพริกกะปิไหม
บอลช้อนไม่ได้เหรอ
เอาบอนชอนจิ้มน้ำพริกกะปิแหละน่าจะอร่อย
ว้าวซา
เฮ้ย ตึกกำลังจะตึกมันกำลังจะ
เฮ้ยแต่เรายังอยู่เราเนียนอยู่อย่างเงี้ยเขาหาเราไม่เจอแน่นอนพี่
นี่เราจะเมินเฉยไม่ใส่จงไม่ใส่ใจอะไรทั้งนั้นเลยเนี่ย
เราต้องรู้จักสงบนิ่งในยามวิกฤตพี่เหรอ
husky
ถึงแม้ว่าลิฟต์มันกำลังจะตกแล้วก็ตามเราจะนั่งมันต่อไปอย่างนี้แหละพี่เหรอ
แน่ใจเหรอ
ก็พี่ลองดูดิจุดที่เราอยู่นะดูสงบนิ่งสุดแล้วนะ
ก็จริงนะ
ดูจุดอื่นในแมปสิฮะ
แตกพงแตกเพ้งเลยอะ
แต่พี่ชายฝั่งนี้เขาน่าจะเห็นเราเต็มๆเลยนะพี่
ว้าวมันมีสองฝั่งนี่หว่า husky ไม่เป็นไรเรายังปลอดภัยอยู่เขามีเวลาอีกแค่20วิในการไล่ล่าล่ะ อเบอร์
อีกแค่20 14วิเท่านั้นเราต้องอยู่ให้รอดพี่
ฮัสโกยสไตล์
เฮเบ ตุย
เกือบรอดแล้วอีก8วิเองดี husky
ดีอะพี่ ลูกพี่วนแมปไหมอะ
อะไรก็ได้ขอให้ฉันเป็นคนโยนบ้างได้ไหม
มาเอา modern skyscraper
จัดไป ฉันมีโอกาสเป็นคนโยน 13% เองว่ะ husky เฮ้ย
ลูกกูไม่เป็นคนโยนงั้นเหรอ
ฉันเปล่า
หัวเราะแบบนั้นมีแต่พี่เราเป็นคนโยนเท่านั้นแหละ
ฉันเปล่านี่เอารถเทสลาไป
แน่จริงก็หาสกี้ให้เจอสิจ้า
โถส้วมคอตโต้ด้วยโอ๊ยโอ๊ยมันมีปรับองศา husky แป๊บนึงขอเล็งกัน เอาความเร็วแบบขั้นสุด จัดไป เอาโถส้วมจะโคกไปกิน
ว้าวไฟไหม้ตึกซะด้วยทำไงดีทุกคน
เอ้ยองศามันสูงไปหน่อย นี่แหละองศานี้แหละ โอ๊ยมันต่ำไปว่ะ เจ๊กึก เจ๊เกยทำไมมันไม่สะทกสะท้านเลยวะลองเป็นรถยนต์ดูแล้วกันตามด้วยคอนเทนเนอร์
ลูกพี่หาสกี้ไม่เจอละจ้า
ฉันหาเจอว่าแต่ฉันเล็งไม่โดน
ลูกพี่รู้ได้ไงว่าหมาอยู่ไหน
หางแกมันเป็นเงาซะขนาดนั้นนะใครหาไม่เจอก็บ้าละ
ลูกพี่เห็นเงาฮัสกี้ด้วยเหรอ
นั่นแหละประมาณนี้แหละนี่ อีกนิดเดียวมันจะโดนไอ้ husky อยู่แล้ว
งั้นมาต่อให้มาเดิน
เราไม่ต้องไปสนใจข้างบนเราเน้นทำลายช่วงล่างเดี๋ยวมันก็ถล่มลงมาเอง
เฮ้ยลูกพี่ทำกันได้ไง
บอกแล้วว่าเป็นแผนที่แยบยลมากนี่เน้นทำลายโครงสร้างเชิงลึก นั่นน่ะซูมเข้าไปตรงนั้นน่ะจะเห็นหางมันโผล่ออกมา
เฮ้ยมาจะต้องอยู่รอดให้ได้
ทำไมตึกมันไม่ถล่มสักทีวะ
ตึกมันแข็งแกร่งตึกมันสร้างได้มาตรฐานไงพี่
ใช่หรือเปล่ามาตรฐานจริงหรือเปล่าอยากรู้
มาตรฐานอย.ไทยพี่แล้วเอาเบ
นั่ นมันของกินอ้าวเป็นไงล่ะ
มายังอยู่พี่แล้ว
อีกไม่นานหรอกบอกเลยตึกมันจะถล่มลงมาหมดแล้ว
It was at this moment that he knew.
<laughs> No, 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 no.
No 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 เบ
<laughs> อุ้ยจะมีคนรอดอยู่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเก็บให้หมด เจ๊ว้าวโทษทีนะ husky พอดีพี่แบบว่ามาแรงอ่ะ
หน่อยเนี่ยหมาอยากเป็นคนโยนบ้างอะ
เฮ้ยตึกนี้สวยว่ะ
ตึกไหน
ตึกกลาง Doom's Fire
ตอนนี้ขอมาโยนบ้างเดอะบอล เจมาเป็นผู้โยน
husky ปานีพี่ด้วยนะ
มีปัญหานิดหน่อย
อะไรอ่ะ
มาโยนไม่เป็น
<laughs> husky มันมีปรับองศากับความแรง
ในเอาองศาที่ต่ำลงหน่อยสิจ๊ะ บินไปเลย
มันไม่โดนมาโดนฐานเว้ยมันต้องสูงกว่านี้นิดนึง นั่นแหละ
เอาตู้คอนเทนเนอร์ไปกิน เอากำลังแบบสูงสุดไปเลยทุกคน
ระวังมันจะบินเหินเกินมนุษย์มนานะ
เอาโถส้วมไปกินเบ เน้นแนวรถไปกินกันทุกคนมันแซ่บ
อ้อชิลจังเลยไม่รู้สึกถึงอันตรายอะไรทั้งนั้น เริ่มรู้สึกนิดหน่อย
เน่เน่
มันเป็นรูหมดแล้วไอ้ husky ทำลายข้าวของมากเลยแกเนี่ย
เน่เน
no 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 เกือบ
่ นี่แน่ ลูกก็ไม่โดนละจ๊ะ
ด้วยอำนาจแห่งการเติมตังค์
bye bye ตึกลอยละเลี้ยวไปแล้วทุกคน
ฮ่าฮ่าฉันกลับมาแล้ว husky เป็นไงล่ะแน่จริงก็กำจัดฉันอีกรอบเด็
ลูกพี่เติมตังเพื่อกลับมางั้นเหรอ
ถูกต้อง อุ๊ย แดแดดีแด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 ดีแดแดนี่ไงแดแดไว้ไม่โดนอะไว้ไม่โดนไว้มิดมุสวุสอีกแล้ว ไว้วุสอีกแล้ว
ดีดูดาโดเด
วุดอีกแล้วว้ายดูดิขนาดนี้มันยังตีไม่โดนเลยทุกคน
แล้วก็ไอ้พี่ เหลืออีกกี่คน husky จะกำจัดให้หมดแมป
อุตส่าห์เติมตังค์ไม่ได้เลย
เหลือพี่ชายคนนั้น วู้ฮู้
No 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 no
ว้าวพี่ล็อกตึกแฝดเฮฮา
ตึกแฝดแสนห้าเฮ
ลูกพี่มาอยู่ตรงกลางทางเชื่อมเลยลูกพี่มาอยู่กับหมาแล้วก็
มันจะอันตรายไหมว่าตรงนั้นเนี่ย
มันว้าวซ่าดีนะพี่
จริงด้วยวาวซ่าจริงด้วย
ทุกคนดูดิเราอยู่ตรงกลาง มาดูกันว่าคนโยนเขาจะโยนใส่เราเปล่า
husky แต่เขาไม่ตาถั่วเขาตั้งจะเล็งเราเป็นคนแรกเลยแหละ
เฮ้ยแต่เราดูยังปลอดภัยอยู่นะพี่ลองดูดิเขายังไม่เห็นจะปามาทางเราเลย
ว้าว husky ถึงแม้เขาไม่ปามาทางเราแต่ตึกมันจะถล่มก่อนนะเด็กนะ มัน
ลูกพี่หมาเชื่อมั่นว่าตรงที่เราอยู่มันเขียวแก้ว
ฉันก็เชื่อมั่น
ดูดิเขาท้อแท้เขาไม่โยนแล้วอ่ะพี่เหรอ มาเชื่อมั่นว่าเราอยู่ตรงนี้ได้จะจบเกมพี่หรอกเชื่อสิเหรอ
มันจะเป็นการท้าทายเขาเกินไปเป้ายืนเตะจุยอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยมันชอบมันหล่อเท่พี่
มาชอบด้วยนะ
ทุกคนคอมเมนต์มาตอนนี้เร็วเข้าว่าหมากับลูกพี่จะรอดหรือเปล่าห้ามโกงกอไปดูนะ
<laughs>
ใครคิดว่าหมากับลูกพี่รอดได้พิมพ์มาว่ารอดแน่นอน
ดูเพื่อนดิวิ่งหนีเอาชีวิตรอดกันแบบเป็นพลวันเลย
ดูดิเราไม่ต้องขยับเลยเราสบายชิวๆ
เรายืนเฉยๆก็ไม่มีใครทำอะไรเราได้หรือเปล่าวะมาง้อ มาง้อ
ชิวเบ
ตุ้ยจะเย่ ใครบอกให้ไปยืนตรงนั้นวะ
ก็ไม่หรอก ลูกพี่มาอยู่ตรงกลางทางเชื่อมเลยลูกพี่มาอยู่กับหมาแล้วก็ นั่นแหละฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วย ลิงก์แมปอยู่ในคำบรรยายใต้คลิปเหมือนเดิมเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
เบย